มีเงินนิดเดียวเนี่ยเชื่อไหมว่าแค่ หนึ่งพัน บาทเนี่ยสามารถกลายเป็นเงินล้านในอนาคตได้ ทีนี้ไอ้ หนึ่งพัน บาทเนี่ยเราไปลงทุนอะไรได้บ้าง อย่างแรกเลย ถ้าเราไม่รู้จะลงทุนอะไรก็ไปซื้อสลากออมสิน อันนี้สำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคด้วยเนาะแต่ว่าเงินต้นไม่หาย ซึ่งแน่นอนว่าก็มีโอกาสที่เราจะได้รางวัลใหญ่ด้วย แต่ถ้าเราไม่ได้รางวัลอะไรเลยเนี่ยเราก็ยังได้ดอกเบี้ยเท่ากับบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ของเรานะ อย่างที่สองก็คือซื้อพวกกองทุนรวม ซึ่งหลาย ๆ กองเนาะเริ่มต้นแค่ หนึ่ง บาทแค่นั้น หนึ่งพัน บาทเนี่ยซื้อได้สบายเลยคำถามคือแล้วจะซื้อกองทุนรวมอะไรดีสำหรับมือใหม่นะพี่กิตแนะนำให้ซื้อกองทุนรวมที่เรียกว่าดัชนีหรือว่า Index ของหลาย ๆ ประเทศเนาะอย่างเช่นที่ฮอตฮิตตอนนี้มาก ๆ เลยก็คือกองทุน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ซึ่งพี่กิตมีรีวิวไว้ทุกกองแล้วนะลองกลับไปค้นดูในหมวดของการลงทุนหุ้นนะลองไปดูในนั้นพี่กิตรีวิวไว้หลาย ๆ ค่ายหลาย ๆ กองเลยทีเดียว ถ้ากองไหนที่เพิ่งเปิดใหม่เนี่ยใครสนใจก็ลองบอกมาได้เดี๋ยวพี่กิตมารีวิวให้ฟังอีกทีหนึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งของกองดัชนีเนาะซื้อกองเดียวแต่ว่าเหมือนซื้อหุ้น ห้าร้อย ตัวเลย หรือถ้าอย่างบ้านเราเนี่ยก็จะเป็นกองเซ็ตห้าสิบอะไรประมาณนั้น แต่หลาย ๆ คนอาจจะเบื่อตลาดหุ้นไทยไปแล้วเนาะและแบบสุดท้ายอันนี้หลาย ๆ คนน่าจะชอบเลยนะ ก็คือออมทองออนไลน์นั่นเอง มีแอปอะไรบ้างพี่กิตมีรีวิวไว้ทุกแอปแล้วเหมือนกันลองไปไล่ดูเนาะในหมวดทองคำนะครับก็ค่อย ๆ สะสมไปเรื่อย ๆ พอครบน้ำหนักตามที่เขากำหนดเนี่ยเราสามารถไปแลกเป็นทองจริงออกมาเก็บไว้ที่บ้านเราได้ด้วย เห็นไหมว่าเงินน้อยเนี่ยไม่ใช่ปัญหานะ แต่ปัญหาก็คือเราไม่เริ่มเก็บไม่เริ่มลงทุนสักทีนั่นเอง ใครเริ่มลงทุนอะไรไปแล้วบ้าง ลองคอมเมนต์มาอวดกันหน่อย